ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย นะครับเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ลาวพัฒนาออก 229 390 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 93 พี่น้อง ครับมี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มนี่เลขเซียนหนองคายก็หลุดได้พี่น้อง อยู่ทั้งอุบลท่านบอกพี่น้อง อยู่ทั้งอุบลเขาเจ้าเอา 22นั่นบ่ครับ เนี่ย 22เป็นเลขล่างว่าท่านเขาเจ้าว่าเขาเจ้าส่งมันอยู่ดิ ครับ22นะครับเนาะแต่ว่านี่หลุดไปนะครับหลัก10หลุดนะครับเนาะหลักหน่วยเข่าอยู่0แม่นบ่ครับดอก90แต่ว่าหลัก10หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้ก็มาเบิ่งชุด เต็มของเพิ่นนะครับ ชุดเต็มคือเก่านี่ล่ะ เบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับก็สิวันจันทร์ 19 กุมภาพันธ์ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7นะครับ ชุดเต็มของเพิ่นนะครับ5 6 7 9 0 1นะครับ7 7 9 7 0 7 1นะครับ หลัก6 6 9 6 0 6 1แต่ว่าหลักหาได้พี่น้องเด้อ หลักหาเฮามาเข้าเก่าเนาะครับเนาะ ครับก็มีตกกันน้ำพี่น้อง เดี๋ยว 63 64เบิ่งแล้วมันก็สิเป็น10ตัวเก่าแล้วพี่น้อง ครับ66 77กันเป่าพี่น้อง ครับ เอามักกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาจังซี่พ่อแต้มก็เอามาจังซี่ล่ะ นะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ กลับตัวไว้ด้วยนะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่19กุมภาพันธ์2567นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ7นะครับ แต่ว่าชุดเต็มเพิ่นมี5 6 7พี่น้อง901ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นที่6กับ7นะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่79 70 71 69 60 61ครับเน้น4หางนี่แหละพี่น้อง ครับส่วนตัวกันก็63 64 66 77นะพี่น้องเนาะกันเป่าไว้66กับ7ตั้มนะครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด็กวิ่งก็หลุดเบิด ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม